ว่าได้สองสองหนึ่งมา
ครับสองสองหนึ่งมาไปครับได้สามตัวได้แล้วผมมัน
สิเอิญ
แค่ไหนหรอเออได้ซื้อแค่สอง
สิเอิญอีหยังดี ได้เลขสองสองหนึ่งแล้วมาซื้อสองสองกับหนึ่งหนึ่ง
ผมก็
สิให้เอิญหยังดีเอา
ยังมาวายผมก็ได้สิบอก
เอ้อเพิ่นเมียเพิ่นหายบือบืออยู่ข้างหลังเลยท่าน
หายวือวือ
เอาเรียกว่าแล้วมันฝันเห็นแต่เด็กหน่อยก็เลยฟาดหนึ่งหนึ่งก่อน
อื
สองสองหนึ่งหนึ่ง
อืม
ม
ผมมั่นใจมันจะออกสองสองหนึ่งหนึ่ง
สองสองกับหนึ่งหนึ่งโอ้ประเดแต่ใดมาในสองสองหนึ่งเลยแม่นบ่
อืม
ได้ว่าสองสองหนึ่ง
โอ้แต่ว่าซื้อเลข
ซื้อซื้อแติเลขคู่
ซื้อแต่เลขคู่เพิ่นมั่นใจว่างวดที่แล้วมันออกเบิ่นงวดนี้แต่มึงต้องมาเบิ่นอีกแล้ว
อืม
ที่ไหนได้พิ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
จานลำ
ครับ
ครับ
โอ้โห
สอยคือจังไงอะโอ้แต่เป็นทองนี่สุดยอดเลยเนาะ
เออ
โอ
ช่อ้งสุดยอดเลยแล้วเนาะ
เป็นยังไงสุมือ
เอออยู่ดีสำบายครับ
อยู่ดีสำบายหมานเนี่ยบ่
ครับมานอยู่พอได้ใส่อยู่
หมานพอได้ใส่อยู่
ครับ
อืมพอได้ปนอยู่
เออพอได้คนอยู่
อ๋อสุมือนี่รู้สึกว่า
แต่ว่าผมมักแห้งนะมักสองสองนะ
มักสองสอง
มักแห้งครับ
เมื่อกี้ได้ได้ได้ข่าวว่า
มักมักสอง สองสองกับสองหนึ่งอะแต่ว่าผม ผมเป็นไปเมียนแล้วแต่สองสอง
นี่นี่บางที่ห้าพอแล้วเจ้าก็คิดเบิ้ง
ครับ
ฮะ
เจ้าคิดเบิ้งก็ว่าเลขหนึ่งก็บ่ดึงมาใส่เลขสองเราบ่เอาน้ำคอยเบิ้งน่ะ
มันลงได้บ่
อ๋อ
เบิ้งน่ะเบิ้งน่ะเบิ้งน่ะ
ลงได้บ่นี่
สองสอง
อืม ลงได้บ่ มันมันมีอันนี้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมมันมีแล้วบ่เป็นหยังเอาไว้จั่งซี้ละอ่ะ
อืมอืมนี่นี่เล
งวดที่แล้วตรงเต็ม
เลขเลขเราสื่อ
เออ
ใส่ละ
อืม
ใส่ละมันมันถึกแดดไหม
ซื้อสองสอง
สื่อสองสองกับหนึ่งหนึ่ง
ซับหนึ่งหนึ่ง
ได้ได้ข่าวว่าได้สองสองหนึ่งมา
ครับสองสองหนึ่งมาไปครับได้สามตัวได้แล้วผมมันแค่ไหนหรอเออได้ซื้อแค่สอง
สิเอิญ สิเอิญอีหยังดี ได้เลขสองสองหนึ่งแล้วมาซื้อสองสองกับหนึ่งหนึ่ง
ผมก็
สิให้เอิญหยังดีเอา
ยังมาวายผมก็ได้สิบอก
เอ้อเพิ่นเมียเพิ่นหายบือบืออยู่ข้างหลังเลยท่าน
หายวือวือ
เอาเรียกว่าแล้วมันฝันเห็นแต่เด็กหน่อยก็เลยฟาดหนึ่งหนึ่งก่อนสองสองหนึ่งหนึ่ง
อืม
อืม
ผมมั่นใจมันจะออกสองสองหนึ่งหนึ่ง
สองสองกับหนึ่งหนึ่งโอ้ประเดแต่ใดมาในสองสองหนึ่งเลยแม่นบ่
อืม
ได้ว่าสองสองหนึ่ง
โอ้แต่ว่าซื้อเลข
ซื้อซื้อแติเลขคู่
ซื้อแต่เลขคู่เพิ่นมั่นใจว่างวดที่แล้วมันออกเบิ่นงวดนี้แต่มึงต้องมาเบิ่นอีกแล้ว
อืม
ที่ไหนได้ผิดขาดอืม
เลขสิออกตัวใดน้ำต้นกล้วยให้เจ้าวาง
ผมผมก็บอกจังสี่เจ้าของเฮียนนั่น
เออ
นี่ยังอยู่สองงวดเด้อผมบอก ฟังดีๆเด้อยังอยู่สองงวด
อืม
อ๋อต้นกล้วยนั่นบ่
เนี่ย ครับบาดนี้คนไปสี่คนนี่ คนไปสี่คน ผมบ่ให้นับผมผู้เดียว
อืม
บ่ให้นับผมผู้เดียวฟังให้ดีผมว่า มันมีอยู่สี่คน
ครับ
บาดนี้ก็บ่ให้นับผมผู้เดียว แต่ว่าให้แค่เพิ่นจะให้แค่สองงวด
อืม ครับ
ผมก็ย้ำแล้วย้ำอีกโอ้ยแต่ว่าผมลืมยี่สิบเอ็ดยังละ ออกแต่สิบเอ็ดกับสองสอง
บัตรมาเฮ็ดเมียให้เขาซื้อให้มัน
ตัดตัวมันออกออก
อื
เขาก็ซื้อ
ม
มันก็ได้มาสองสองสองหนึ่งเลย เลข
อ๋อ
โอ้
บาทนี้ผมได้ยินกับหูที่ว่าสิบเอ็ด
ครับ อืม
เขาก็ทื่นแต่สองสองกับสิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดเอาโอ้
โอ
แต่มัน้ถึงสามตัวเองมัน
ย มันก็บ่ได้หลายเนาะถ้า
เลขว่าหลายตัว
อ่าถ้าสามตัวมันก็ได้แค่สามกลับแม่นบ่เพราะว่ามันมีเลขเบิ่นอยู่ตัวหนึ่ง
ครับ
มันสองสอง
อืม
อืม
หนึ่งเลยล่ะต้นกล้วย
โอ
ครับ
้
อืมบ้านนี้
งวดนี้สิได้ไปเอาอีกบ่จ้ะ
ผมได้ยินว่าเพิ่นก็สิไปเอาเอาคือเก่าจังสิยามไหนแต่ว่า
แต่ว่าสิยามใด
ไอ้
ไกลๆไกลๆว่ามันไกลผมเมีย
โอ้แสดงว่าทั้งผู้นี่เขา
ได้พันสองหนึ่งผมเมียโอ้ว่าว่าเขาทางไกลผมว่า
อืม
บ่เจ้าคือบ่พาอาจารย์นำไปเอาอัน
อืม
มองอัน อาจารย์สื่อโต๊ะกันคอยว่าเป๊ะเลยได้น่ะ
แม่
อ๋อตะเคียนนั่นบ่
แม่นแต่ว่าเท่านี้ไปลงปุ๊บข่อยต้องสิไปนำมันจังสิเป๊ะ
มันอาจารย์เราเราเอาตะเคียนบ่ได้แล้วว่า
ไผว่า
อาจารย์ลำนี่
ไผว่า
เอาได้อยู่
บ่แม่นเราเราเอาไปนี่คือเราเราว่าเรา
คันเอาเป็นพระยังเอาบ่ได้
สิเป็นไปไล่ต่างเลยเพิ่นว่า
ครับเอาเป็นพระบ่ได้
ฮะ
อ๋อ
คันว่าแขเป็นพระแล้วผมบ่เอา
อ๋
คันเป็นต้น
อ
เราเอามาแกะเป็นพระแล้ว
ผมเอาอยู่ คันแขเป็นพระนี่ผมบ่เอา
อื
อืม
ม
คันแบบว่าเป็นต้นเออเป็นต้นผมเอาได้
ถ้าเป็นต้นเอาได้
เพราะว่าเพิ่นว่ามันเพิ่นมันเขาแห้งบ่
อืมมันเขาแห้ง
เจ้าบ่ได้ไปทายเบิงอยู่วัดนี่บ่วัด
ได้หาม ได้หามมาเลยที่วัดป้า
ป่านี่
ว่าอะไร
วัดบ้านโน้นแถลงนี่
เลยผมแก้ไว้ ผมแก้ไว้
แกะเจ้าแม่กวนอิมนั่นนี่ล่ะคอยละแกะกับคนสองคน
เหยียบมังกร เหยียบ
อืม
อืม
มังกรอยู่วัดป่า
วัดไหน
วัดป่าวันโน้นแถลง
นี่วัดป่าโน้นแถลงนี่
นุ่นแถลงอยู่ไสท่าน
เฮ้ย
บ่รู้
นี่อยู่เลาะห้วยนี่บ้านกุดงิ้วนี่
เลยไปนง เลยไปนงเมยไป
มันอยู่ฟังพี่นี่
อ๋อ กุดงิ้ว
แม่น
วัดป่า โอ้ เขาเอิ้นอันนั้นตั่ว
เออน่ะ
วัดป่า
เขาเอิ้นมันอยู่ติดบ้านอาจารย์แซมน่ะ
เออเฮ้ยมัน
บ่
แมนอยู่บ่
แม่นครับ มันคนละฝั่ง
นี่เลี้ยนเขาบ้านนี่ยัง
บ้านกุดงิ้ว
น้องสมอน
มันของสมอนแล้วก็แม่นเลย
แลนไปน้องสมอนกับล่วงไปกับแมนโลด
ข้ามห้วยบ่
ครับ
บ่บ่ได้ขาม
คันข้ามห้วยกับไปทางกุดงิ้วตัวเนาะ
บ่ได้ขาม
นี่มัน มันอยู่ฝั่งนี่
เอออยู่ฝั่ง
อยู่
เขาเฮ็ดถนนข้าม
น้ำเฮา
เฮ็ดถนนใหม่บ่
แล้ว
เออเขาเฮ็ด
แมน
ผมบ่เคยแล่นจักเทื่อเส้นนี้
โอ้ย
แม่นไอ้ได้ข่าวว่าเป็นสะพานบ่
เขาเฮ็ดถนนบักงามหนึ่งคือทาง
เออ
เป็นสะพาน
รถไฟ
สะพาน
ข้าม
น่ะ
พร้อมสะพานข้ามน้ำปั๊บเลย
อืม
เออ เขาเฮ็ดคือทางรถไฟนั่น
บ่ไอ้อยู่อยู่ไอ้ที่ต้นกล้วยที่ไปเอาอยู่เอ่อไกลๆดอนเมืองแถวนั้นน่ะสิได้ไปเอาอีกแม่นบ่
ก็ผมว่ามาคิดเบิ่งแล้วมันกันเขาเจ้ามาหาไปก็ไปคือเอามันโอ้มันไกลบ่หลับบ่ได้นอนเลย
บ่ได้รับไปนอน
เออบ่ได้นอนเลยมีถ้าว่าเขาเจ้าเลี้ยงดีไว้กินแต่แนวบ่ง่วงที่มันสิตาย
อืม
แต่ว่าผมวิ่นหัว
อืม
เอ่อ
สองโมงก็ว่าได้ง่วงนอนอยู่
อืมบ่ไอ้ผมผมสิเอาคลิปนี้อ่า แจ้งให้ท่านผู้ชมฮู้ว่ามันมีหม่อง
มีหม้องสิไปเอา
เออ มันแล้วก็หม่องนี่มันได้สามโตนำน่ะนะ
มันมันเป็นสาเป็นสาเก่าแล้วมีต้นผือต้นหยังหกคัก
อื
อืม
ม
เขาเจ้าซื้อไหมเขาซื้อ
เดี๋ยวให้ FC พิมพ์คำว่ารอไว้ก่อนเนาะ
ซื้อสามไร่
ครับ
เขาเจ้าซื้อที่สามไร่กับปลูกเฮียนอยู่หั่น
อืม
อืม
ครับ
เพราะว่าถ้าเราเฮาคือสิบ่บ่ได้เดินทางไปนำเพิ่นดอกเนาะ
อืมอืม
เออเจ้าของเพิ่นนั้น
อืมไปเอาคลิปเดียวน่ะหมดน้ำมัน3,000น่ะมันก็บ่คุ้มเนาะ
เจ้าของเพิ่นนั่นอยู่บางบอน
แม่น
อยู่บาง
อืม
บางบอน
บอนว่างๆเพิ่นจังมา
มันไกล
อ๋อถ้า
อืม
ไกล
สั่นเพิ่นก็สิถึกแน่อยู่ตัวเลขเม็ดเดียวเอง
เขาก็สิ ว่าเขาเจ้าซื้อเลขพวกมันสิพันคุณพันผมว่าเขาเจ้า
โอ้ยหน่อยโพดพันคูณพันนั่น
เขาเจ้าซื้อหลาย
แม่น
อืม
เขาเจ้าซื้อหลาย
กะ ถ้าถ้าไปจังไหนเอ่อรบกวนอาจารย์ โทรบอกผมหน่อยเด้อ
ครับครับผมสิโทรบอก
บอกให้ให้ใครกลับมาแล้วนะ เพราะว่าผมลงคลิปนี้ไป FC ต้องถ่า
แม่นแม่นครับแม่น
อืมเพราะว่ามันมีหม่องที่ได้สามตัว
แม่น เนาะ
อืม เพิ่นสิให้อีกสองงวดแม่นบ่
ครับ ผมย้ำแล้วเพิ่นให้อีกสองงวด
อีกสองงวด งวดแรกเนี่ยสองสองหนึ่งไปแล้ว อืม
เดี๋ยวต้องตามตาม
ต้องตาม
มันเหลือ
ต่อ
ตามต่อครับ
แบบมันเหลืออยู่สามมันเพิ่นให้สามงวด
อืม
อืม
แต่มันเหลืออยู่สองงวด
อืม
เพราะว่าผมเอามาแล้วงวดหนึ่ง
อืม
แม่น
อืม
นั่นแหละมันเลยเหลือสองงวดผมว่า
ครับ อืมแต่บ่แน่ดอกเฮาสิตะเคียนนี่ก็เดี๋ยวว่า อีกเทื่อหนึงเนาะคนสุรินทร์เนาะ
ครับครับ
ครับผมเอามีมีหยังเว้าฝาก
มอง
FC แน่
มองแม่นๆก็มีคือกันหลายอยู่
อาจารย์
ก็ให้อยู่ดีมีแห้งก็เงินทองไหลมาเที่ยมากก็ให้
ครับ
เดี๋ยวจะให้ร่ำให้รวยดอก
โศกๆมันมันๆ
อืม
เออ อาจารย์
ครับ
เอาเบอร์โทรศัพท์ในบ่ปล่อยบ่
พอโทรศัพท์ผมก็
ปล่อยโลด
ปล่อยโลด
พอโทรศัพท์ผมงามเนี่ย
ห่วยเขาโทรมาไปสิทนรับบัดนี้
เด้อ
เออบ่ฮู้เจ้าแล้ว นี่แหละถาม
เบอร์ไหนเอาเบอร์ไหนแล้วบอกบอกเอาเลยดีกว่าเพื่อ
อ่าเอาบอกเอาผู้ถ้าเฮ็ดจังซั่นเอาเอา
เพื่อเออ
ลงไทาย
บอกผู้ใดท่านกับท่าน
เมื่ออาจารย์รับ
เอ่อเบอร์ผมลงไทายยังหนึ่งหกหกที่
อืม
เออ
แต่ผมก็จะให้เลขไปพร้อมบ่
เออให้เลขเบอร์โทร
เอา
บ่ให้เลขผม
โอ้
พันนี่ละ
มีเลขอีก เอา
นี่
เลขฝัน
ฝันบ่
นี่เบอร์เอากดหาเองเบอร์โทร
เลขความฝัน
อืมฝันมาขึ้น
โอ้เดี๋ยวเอาปากกาก่อนกระสัน
เบอร์ เบอร์ที่ผมโทรหาเมื่อกี้นี่บ่
แมนนั่นล่ะเบอร์เพิ่นห่วยเบอร์คอยคอยบ่ให้ฮู้ได้บาดนี่คอยสิคันรับเมื่อย
ผมให้
งานก็บ่ให้เบอร์โทรก็ยัง
เลขความฝันเอาบาที่เขียน
รับอยู่นะเมื่อยเบิดล่ะ
ให้ตัวเดียวให้ตัวเดียวนี่
ตัวไหนเลขเอ่อ
เลขฝันเมื่อคืน
ฝันมาขึ้น
ประมาณไอ้เอาบอกความฝันสู่
ผม
FC ฟังเลยครับ
ผมให้ไปเลย
เออ ฝันว่าจังใด
ฝันว่านี่แหละไก่มาเมียมาขาไก่ตายอยู่หน้าบ้านเลยสามสี่ตัว
อืม
ตายคักตายแน่ผมจับขึ้น
อืม
อ่าผมก็เลยเลขเก้าหนึ่งหก
ได้มาจากใดได้มาจากไกลบ่ไม่จะได
เก้าหกหนึ่ง ครับเก้าหกหนึ่ง
แปลเอาบ่หรือจังไหน
แต่
กับแพลว
เอาแปลจังไหนบ่
เก้าหกหนึ่ง
ไก่
เพราะว่าผมผมผมคนหนึ่ง
เก้าหกหนึ่ง
ผมจับขึ้นตัวหนึ่งนะ
เก้าหนึ่งหกหรือเก้าหกหนึ่ง
เก้าหกหนึ่ง
เก้าหกหนึ่ง
เม็ดเดียวนี่บ่
ครับมีเท่านี้เลยเม็ดเดียว
อืม เอาเบอร์เบอร์โทรข้างนี้
อืม เออเบอร์โทร
ทางทางล่างสุดอ่ะ
เออผู้ใดสิโทรหา เพราะว่าส่วนมากทั้งสองผัวเมียนี่
อืม
อ่าโค้งสุดท้ายนี่
ซีเมนต์
เลขเลขของเพิ่นนี่สิเข้าสุงวด
อืม
อ่าพอเลขออกปุ๊บโทรไปหัวเราะเยาะผมเลย
ครับ
อืม
อืม อืม
เก้าหกหนึ่งละ
เลขทูปก็บอก
เอามันบ่แม่นนี่ว่าท่าน
หืม
โอ้ผิดอีกแล้ว
เนี่ยเขียนผิด
อืม
ผิดตัวไหนว่าเป็นหยังขีดก็ได้ลามลงมาอีก
อืมเนาะ มันก็เบิ่งเลขโทรไผหนึ่งเมื่อวาน061
ศูนย์หกหนึ่งสองสามสองโอ้โอ้สองสามสี่หกหนึ่งหกหกอ่า
เออหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกหก
นะ
ครับ
แต่ของคอยนี่ก็จักตัว
ถือว่าครับ
เบอร์ไผเดี๋ยวนั้น
ใดกันได้ปวดหัวแล้วตัวนี้
นี่อ่ะ นี่
อ่าผมให้ไปได้เรียก
แม่นบอกถือกล้องเนาะ
ครับ
นี่อันนี้ฝันปล่อยตองหวดเลย
นี่ละเลขปล่อยต้องงวด อืม
อ่าบ่ได้หลอกเลียนแบบไผละเอา
ไว้ต่อ
ครับ
เอ่อปล่อยล้างเลขออกนี่ไผ
บ่บ่บ่เรียนแบบ
ล้างเลขออก
ว่าเป็นเลขเจ้าของเนี่ยก็งึดแล้วเนาะคนสุรินทร์เนาะ
เออแมน
เอาเบอร์โทรยกขึ้นอีกนะเบอร์โทร
เอาเลขเขาจะเอามาลงเฮ็ดหยังเนาะ
เออ
เอ่อผู้ใดอยากสิโทรหาเพิ่นเนาะเอ่อช่วงโค้งสุดท้ายก็ได้เนาะหรืออยากเออ ประชาสัมพันธ์ให้เราเลย
ครับ
คนสุรินทร์
ว่า
อาจารย์ลำนี่บ่แม่นคนธรรมดาเด้
ครับ
อ่าเอาลงครับ อาจารย์ลำเฮ็ดหยังใดแน่
อืม
เฮ็ดได้หมดแล้ว
ที่เอิ้นอาจารย์นี่เอา
อันนี้เบิดซุแนวครับเฮ็ดเบิ่งนั่นเบิ่งคนป่วยคนหยังได้หมด
คนป่วยป่วย
ม่วน
ถือคุณศอกคุณใส
ดู ดูหมอจั่งซี้บ่
ครับได้หมดครับ ครับเบิ่งหมอแวงก็ได้หมดครับ
เออดูหมอกระดูกหักกระดูกหยังเสริมอายุเสริม
อืม
ห้วยสามมื้อ
ดวง
อืม
ม่วนดูหักสามมื้อ
ครับ เป่ากระดูกจอด
เป่ากระดูก
เขาเอิญเขาเอิญเปลี่ยนนี่หยังก่อน
อ่าไว้ถือคุณใส
ครับ
ปรึกษาได้
อืม
อืม
เขาเอิญเขาเอิญนี่หยังถึงบาวที่บ้านเฮาเขาเอิญแบบคนคนที่ตายแล้วก็ซักให้มันฟื้นนะ
ไล่ ไล่ปอบได้หยังวันใดหมด
เขาเอิญนี่หยังเขาเอิญเปลี่ยนนี่หยังหึ
บ่ฮู้แล้ว
เฮ็ดคือผีนี่เว้ยมันตายแล้วต้นคนหลาย
ไล่ผีพวกนี้ว่าจะดอกอืมเอาโทรมาได้เนาะ
ครับ
เออถ้าสิเบิ่งดวง เบิ่งตำราโทรมาเบอร์นี้ได้
ครับ
อืมคิดค่าคิดค่าเบิ่งบ่นี่
บ่ครับบ่เบิ่งให้ฟรีครับ
อืม
ห่วยคิดแหน่ค่าโทรศัพท์โทรศัพท์ค่าแบต
บ่บ่ บ่บ่เอาครับบ่เอา
บ่เอา
บ่อันนั้นเขาแล้วแต่ศรัทธา
เออแล้วแต่ศรัทธา
แม่นเฮาบ่
ศรัทธาสองบาทเด้อละข่อย
ไม่สองบาทก็เอาแล้วเนาะศรัทธาเนาะบ่มีก็บ่ต้อง
เออ
อ่ะสุดท้าย
ใช้
เอา
นี่เนาะ
ครับผมขอบคุณ
ครับครับครับ
ก็ขอบคุณ
ก็
อาจารย์ลำ
อาจารย์ลำ
อืม
นะครับอ่ะขอบคุณหลาย
ครับผม
ๆ ครับ
อ่าอยู่ดี
เอ่อ
ผมขอบคุณ
มีแรงครับ
เอาเอาจังสีว่าขอบคุณอาจารย์ลำแล้วก็รอตามต่อเลขกล้วย
ครับ ครับ ครับ
เออ ที่งวดที่แล้วได้มาสามตัว
ครับ
งวดนี้เลขฝันปล่อยให้แล้วต่องวดเด้อ
ปล่อยให้แล้ว ครับ
อ่าครับผมขอบคุณครับอาจารย์ครับผมครับสวัสดีคัรับ.
อ่ะ ขอบคุณคร บ